ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินใช่ไหม
เราก็จะคิดว่า
แต่ว่า
น้องยังไม่ได้ยิน
ไม่ใช่พี่บอกอะพี่ติ๋มว่า
ตำอันนั้นของอันนั้นของคารวะหรือของพระ
เอ่อ
ของคุณพี่อะไรค่ะ
อะไรพินัยกรรมอะมีชื่อหนูติด
เหรอโอ้โหพี่คนเดียวเลยเหรอ เดี๋ยวพี่จะเอาไปซ่อน
ด้วยนะ
อะไร
นี่ตำตำแบบแยกแยกน้ำให้หน่อยได้ไหม
เปรี้ยวมากเร็ว
จะใส่ชื่อหนูไปเต็มแล้ว
อ่ะ จะใส่ตู้เย็นไว้
เอ้า
เออ
พี่เต็มแล้วเหรอพี่เดี๋ยวก่อน
จะใส่ตู้เย็นไว้กินตอนเย็น
จะเต็มหมดแล้ว
ไม่หนูลืมได้ไง
อย่าลืมให้แม่ชีด้วยนะ
ใส่ชื่อหนูไปพอดีเลยเต็ม
ไม่เป็นไร เอาฝีมือรสชาติ
หลานหลาน
แม่ชีกินตำอะไรเดี๋ยวให้ตำเก็บใส่ตู้เย็นไว้
หลานบอกป้าทำพินัยกรรมให้ใคร ไม่ทำให้ใครหรอกเดี๋ยวมันตายมันแย่งกันเอง
ตำอะไรกินตำอะไร
เดี๋ยวมางั้นก็เจ๋งเนาะ
เออสองถุง
แย่งกันเอาเอง
เอาไปไหน
อุ้ยขอโทษค่ะ
อ๋อซอสเป็ดซอเหรอ
เอาให้ให้พาป่ะให้พาป่ะ
อืม
ไม่ไม่
นี่เปรี้ยวมากอ่ะเปรี้ยวมากถวายพระหรือเปล่า
พระใส่แล้ว ไม่
ถวายไปแล้วไหมไม่ไม่ได้ถวายเหรอ่ะจ๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตายเปรี้ยวเปรี้ยวใคร
ไม่
ก็เปรี้ยวไง
จะชิม
อะไรหรอ
ก็เปรี้ยวไงเขาก็ต่ายซื้อมาเขา
พี่เต็ม วาง
อะไรเปรี้ยว
มากินไอ้นี่
ทำอะไร
มะม่วงเขาซื้อเขาซื้อมา
ดีกว่าอร่อยมาก
แล้วใครตำเนี่ย
แล้วเขาแม่ค้าบอกว่าหวาน
น้องเขาตามไง
มันยังสุกไม่เต็มที่
เนาะ
อร่อย
เลย
ใช่มันไม่เต็มที่
อร่อยจริง
มองสีก็รู้แล้ว
เขาซื้อ ข้าวเหนียวมะม่วงเราบอกโอ้โหกินได้ที่ไหนข้าวเหนียวมะม่วง
เห็นไหม คนตำคนตำ
เออ
แม่ค้ามันอยากขายเนาะ
เออมองก็รู้
เรา
เออ
แล้ว
ลม
แม่ค้ามันอยากขาย
แม่ค้าที่ไหนมันจะปฏิเสธป้ามา
อืม
ใช่
นะ
สักรูปหนึ่งถือกันสัมภเวสีใช่ไหม
เพราะว่า
หนึ่งสอง
มันหายไปไหนไม่รู้หาไม่เจอ
เหรอแต่เรายังมีลูกๆตัวเองอยู่นะ
โอเค บอกให้ทูบเป็นเลขด้วย
พี่ทักพี่ทักน้องมา
อ๋อได้ได้ได้
นะ
เออพี่ทักน้องมานะ
เบอร์เดิมเปล่าวะ
เบอร์เดเบอร์เดิมไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวลองทักแล้วกัน
ไม่ไม่เอาดีกว่า add ดีกว่า เดี๋ยวแม่งไม่เจอกัน
เอาเพจไหมเพจแล้วตำราวนี่ไปเพจเลย
เอาเอาอะไรนั้นตำอะไร
add ไปเขาก็ไม่รับ
ตำลาวก่อนให้เขาใส่จานไหมเนี่ย
ฮะ
อร่อย
เธออะเธอไม่รับฉันเธออย่ามาพูด
อืมของเรามีกันอยู่แล้ว
ไม่มีอ่ะ ตอนเนี้ย
มีพี่อะ
นี่
โทรศัพท์มัน
มันพุ่งมากเลยเนี่ย
เปลี่ยนแล้วเหรอ
ไม่ไม่รู้เป็นยังไงอ่ะ
พี่ทันเปลี่ยนเหรอ
มัน
มันไปทำอะไรมาว่าไปเสริมมาเหรอ
เดี๋ยว
มันพุ่งมากเลยอะ
มันเสริมเพื่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวจิ้มเนื้อนมไข่
เราเรามีแต่เหี่ยวลงมันจะพุ่งมาพุ่งมา
จิ้มทะลุเลยแต๋ว
เอองงมาก
เดี๋ยว จิ้มเนื้อนมไข่
เหมือนโป่งเลย
ฮะ
ไม่แต่พี่ลองลองจับเด่นหนูไม่ได้พูดนะเนี่ย ของแท้
นี่ยังมีฟองมั่ง
ของแท้
เพราะของแท้
ใช่
พี่ก็
ยายดูดิหนูไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เมาเลย
เดี๋ยวไม่ก็เฟซอันเก่าที่พี่ทันคุยกันอยู่พี่ทันไงที่พี่ทันคุยี
เฟซอ่ะม เฟซอะมี
ที่พี่ทันคุยกับน้อง
แต่ไลน์อ่ะไลน์น้อง
อ๋อไลน์